เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็กระซิบใส่หูมันหักบ่แม่นยาก็สิบ่อยากมั่นใจ
หึ
เพิ่นบ่แม่นยาเด้ก็ยังว่า
กระซิบอยู่แต่ว่าบ่แม่นยา
แม่น เพิ่นก็ว่า643 643
เพิ่นบอกตัวเดียวโคโล
ถึงตัวเดียวโคโลเลยขายยังล่ะ
6 ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ตังนะคะ ก็หลังจากที่ติดตามแนวทางของน้องแอลนะคะ ก็จะมาติดตามตัวเลขแนวทางของยายยงนะคะ ของแม่ยงนะคะ แม่ยงฝันแม่นนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแม่ได้536นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้เราจะมาตามอีกนะคะ ว่าคุณแม่ฝันหรือยังนะคะ คุณแม่ก็เพิ่งมาจากนาเมื่อกี้นะคะ เจ๊ตังก็เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่นะคะ
บ่เคยเห็นบาทว่าได้ค่ะ
แม่หวัดดีค่ะ ว่าจะได้กับแม่
อันบาทคำเมกเท่าละคำเมก
บ้านคำเมก เฮ้ย
คำเมกกะสินได้
บ่กระทั่งไปกระสินพู้นแหล้วคำเมก เขาเจ้ามาหาแม่ติ
อืม
ป้าเขาเจ้าคืออันฮู้จักฮอดหม่องฮอดบ่อนแท้
จ้า นำไปเลยเขาว่าเขาเบิ่งอะนะ
เขาเบิ่งโทรศัพท์นี่เขานำไปเลยติ
เขาเบิ่งโทรศัพท์ เมื่อคืนนี้นั่นไปโรงพยาบาลเกิด
เฮ็ดได อย่าบอกคอยได้บ่ได้ยินเอาเว้าดังๆ
บ่ไปโรงพยาบาลนั่น พาหลานไปหลานออกลูก ไปหล่น ไปเห็นเขาเจ้าซื้อเลข
แน่ ไปเห็นเขาซื้อเลข
บ่เขาซื้อเลขหยังก็ เถอะอิหยังก็เขาเลขลาวนี่แหม
เอาเลขลาว
เลขลาวเออ
ตัวใด
เอ้ยเขาเจ้าซื้อเมื่อคืนถือ
บ่ถึงบ่ล่ะ
อันบ่ข้อยซื้อตามที่นั่นซื้ออัน208ข้อยซื้อ มันก็มาซื้ออัน38ก็ว่า48อันมึง ซื้อกับหลานซื้อหลานซื้อให้กูบ่เคยซื้อยักแต่เจ้าสิซื้อแต่ได้มาแล้วได้มา ไอ้เรื่องเงินข้อยเหลือน้อยๆหนึ่งเพิ่นว่า เมื่อคืน
ค่ะ
ก็แม่นว่า48น่ะมันออก548เนาะ แม่นอยู่บ่
ค่ะ แม่น
เลขลาวน่ะ <laughs> บ้านคำเมกมานั่น เมกเจ้าอยู่ไสเมกกสินเขาว่า
ค่ะ
เขาไปเบิ่งนั่น
เขาเบิ่งในคลิป เขาเลยตามมาเขาตามหาแม่ยงเลยบ่ค่ะ
เขาตามมา อัน เขาก็เลยว่าอันยายบ่ได้ ยายพันแต่ยายบ่ได้ไปขอนำ ต้นไม้ต้นตอกโอ้
ป้าคือเก่งแท้ไปฮอดทุ่งนาเลยบ่แม่
ทุ่งนาเลยค่ะ
ค่ะ
ผัวกับเมีย
เขาเจ้าก็สิถามอยู่นี่แหละเนาะ
สิถาม
อืม
แล้วก็ไปสงสัยถามละ
อืม
หลานสาวอยู่หั่นเด้อเขาจังตรงเพราะว่าหลานสาวอันขายหมากแตงโมอยู่หั่น
เป็นจั่งใดบัดนี้แม่ฝันอยู่บ่รึจั่งใดฝันใหม่ฝันเก่าบ่
บ้าน บ่ได้พัน พันแต่อัน
ฝันแต่หนูมาหาหั้นบ่
พันแต่
โอ
พันต่ออ้ยู่พันว่าจั่งซี้
ฝันว่าจั่งใด
พันว่า คันบ่ถึงงวดนี้ก็งวดหน้าเด้อ
โอ้สิเป็นคือเก่าอีกแล้วบ่แม่
เป็นคือเก่า
หมายความว่าถ้างวดนี้บ่เข้าก็คือให้ตามไปงวดหน้า
งวดหน้าล่ะบ่ให้เสียใจล่ะเมื่อมีพ่อใหญ่ เวทเพิ่นคือว่าแต่ว่าจั่งใดล่ะว่าแน่ เพิ่นว่า
อืม อืม
คันบ่ถึงงวดนี้ก็งวดหน้า เพิ่นเว้านั่นเว้าเป็นหัวหัว
อืมๆเว้าแล้วก็เทิงหัว
เว้าแล้วก็ยิ้มเปยยิ้มเปยบ่แม่นมันสิ้เข้าอีกบ่
โอ ย เวลา FC มาผัดสิมายิ้มเป้ยยิ้มเป้ยจั่งใดน้อบอกเพิ่นแหน่ FC ติดตามบ่แม่นน้อยเด้
บ้านนี้ บ้านคำมีเขาไปนั่น
อ
ก็เลยเขียนไว้อยู่เดะ
ค่ะ
เบิ่งเด้อเขาเจ้าเห็นในตาเขาได้อันแต่ว่าข้อยน่ะบ่ทันเห็นอยู่เดะ
ค่ะ อืม เพิ่นเขียนไว้หมายความว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ต้นกล้วยบ่
เพิ่นเข้าไปเบิ่งในต้นกล้วยเพิ่น
เบิ่งมื้อนี้บ่
เบิ่งมื้อนี้
อ๋อ
ใช่เนาะ
แสดงว่าFC แม่ยงตามไปถึงทุ่งนาแล้ว แล้วก็ไปส่องตัวเลขที่ต้นกล้วยบ่แม่
ต้นกล้วย
เพิ่นเห็นจักโตแม่
เพิ่นถามข้อยน่ะว่ายายเห็นอยู่บ่ยายบ่ทันเห็นหยังข้อยว่า
ค่ะ อืม
อันนี้นั่น ดีดีตัวเขาเห็น เขาอยากบอกเขาอยู่ดอกอันตัวนี้นั่นข้อยว่าเพิ่นเขาก็มาสิบใส่อันนี้นี่เขาเห็นอันนี้เขาเห็นอัน
หือ 643
อืม
208
อืมแต่ว่าอันนี้นั่นข้อยเห็นอยู่ข้อยบอกผัวเจ้าอยู่ว่าอัน50 แต่ว่าเขาเบิ่ง
โอ้ 50
อยู่นี่เขาเห็น
โอ้ หมายความว่าของแม่นี่เห็นแต่50
เห็นแต่50กับอันนี้เออเห็นแต่50อันนี้เพิ่นกระซิบแต่มื้อนั้น
อ๋อเสียงกระซิบ
อันนี้ของเขาอันนี้ก็ของเขาเขาว่าเขาเห็นอัน
อืม ค่ะ เดี๋ยวๆพี่น้อง
เอ้า
อ่ะแสดงว่ากะสิมีตัวเลขเพิ่มเติมเนาะแม่เนาะ
อ่า
มื้อนั้นนี้แม่บอกเจตังไปนะคะท่านผู้ชมที่คลิปแรกที่ลงไปเนี่ย
อืม อืม
643
643เท่านั้น
งวดที่ผ่านมา ย่าเพิ่นเข้าฝันนั่น536
หา
536เข้าสามโตเนาะ
เนี่ย เขาสามตัวเด้
งวดนี้เพิ่นให้มา
เพิ่นให้
643
43
บัดนี้ แม่ยงเห็นอยู่ต้นกล้วย
50
50
เออ ตาข้อยได้อันบาดนี้ซุมมาใหม่อันนี้ซุ
บัดนี้ ตาแม่ FC ตามมาฮอดทงนา
มคำเมก บาดคำเมกอันคำเมกกสิณเขา
โอ้บ้านคำเมกทางไปกาฬสินธุ์
เห็น
เพิ่นส่องอยู่ต้นกล้วยแม่นบ่ค่ะ
แล้วก็ลูบแน่ลูบแน่ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆข้อยว่า
โอ้ 208แล้วก็93และ51พี่น้อง นี่จะเป็นตัวเลขนะคะ
อันนี้เขาเห็นอัน
เดี๋ยว เขียนให้ใหม่เนาะแม่เนาะจะได้ให้
เขียนไว้
FC เนาะวันที่ไปนำเนาะ
เออ เออ
อ่ะ เขียนให้ชัดๆ เอาตัวนี้แหละไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ FC ก็ตามมาฮอดพี่เลยบ่แม่
ว้าย รู้จักกู
เจ้าคือคนดังแท้ <laughs> เดี๋ยวนะคะ
จัก
อันนี้ของแม่ยงจะมีแค่สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างของแม่เนาะแม่เนาะ อันนี้เนาะ
จ้ะเออเท่านี้ของข่อยเอา
เนาะ อันนี้จะของแม่ยงเด้ อันนี้จะเน้นไปเท่านี้ งวดวันที่ 1 เมษาใช่ไหมแม่
จ้ะ เขาให้นะแม่ให้เขาเฮตึมตึม
ให้เขาเนี่ยเถอะเฮ้ยอย่าว่างวดหน้าเถอะเอางวดนี้แหม่ อย่าไปว่าฮอดงวดหน้า มันโดนโพดงวดหน้า
<laughs>
FC ได้เลขมาเขาก็มักนำอยู่ หั่นนะ
อืม
คือว่าจังได เล่าความฝันให้ FC ฟังกระดูอันเก่าหั่น แม่
ฝันงวดนี้งวด
งวดนี้แล้วอันที่ว่าอัน
โอ
เพิ่นบอกนั่นมื้อนั่นนั่น
้ เออเออเออ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ กระซิบใส่หูมันหักบ่แม่นยาก็สิบ่อยากมั่นใจ
หึ
เพิ่นบ่แม่นยาเด้ก็ยังว่า
กระซิบอยู่แต่ว่าบ่แม่นยา
แม่น เพิ่นก็ว่า643 643
เพิ่นบอกตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลนี่ ขายยะเลย
643นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชม 643เด้อพี่น้องอ่ะอันนี้เป็นเอาทีละกล้องเด้อท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะของแม่ยงนะคะ
<laughs>
เอาทีละกล้อง
มันออกเนาะ
แมน
มื้ออื่นนี่
ค่ะ
คนลบออกลบเข้าประตูแล้วมื้ออื่น
แม่นแล้ว เหลือแค่วันเดียวเด้อพี่น้องนะคะ แต่ว่า เพิ่นก็มาซิมใส่คักเนาะ
ซิมใส่คัก หวดวางหันมันน่ะ เพิ่นก็บอกว่าอัน56 536 536
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดนี้นี่บอกตัวใดก็แม่
งวดตัวนี้เพิ่นก็บอกว่า643 643บอกสองขวบกึกกึกกึก
งวดนี้ก็คือบอกแค่ตัวเดียว
บอกตัวเดียวบ่ได้บอกหลายโตซับบอกแค่643 643แล้วก็เมื่อเลยแหละ
ค่ะ บอกตัวเดียวแล้วก็แล้วเลยเนาะแม่เนาะ
แล้วก็แล้วเลยแหละ
ค่ะ แสดงว่างวดนี้นะคืออัน น่าจะเป็นบริวารเพิ่นแม่นบ่บ่แม่นย่า
แม่นแม่นแม่นคืออันเถียวนั่นแหล้ว เที่ยวคันข้อยว่าอันนั่งอันปล่อยผมนั่นแหมอยู่เถียวน่ะคันเพิ่นน่ะเราสิอยู่เถียงคันสมมุติว่าเราไปจังซี่เราสิขึ้นเถียงเลยเด้
ค่ะ
คันโอ้คันเราไปฮอดนาข้อยหาข้าวหาน้ำเราสิลงมาอยู่ต้นกล้วย
กะสิตามนั้นเนาะแม่เนาะ สำหรับตัวเลขนะคะของแม่ยงนะคะท่านผู้ชม 643 643 เลขต้นกล้วยแม่เห็นก็คือ 50 นะคะ สำหรับ FC แม่เห็น 208 93 แล้วก็ 51 ก็ขอให้ FC โชคดีมีโชคลาภ เพิ่นบอกว่าจะได้ก็แม่สิให้งวดนี้อยู่บ่
เพิ่นว่าจังซี่ เขาความฝันเพิ่นว่าคันบ่ถืกอย่าเสียใจงวดนี้เพิ่น
ถ้าบ่ถืกอย่าเสียใจ
เอางวดหน้าเพิ่นว่า
คือบ่บอกให้มันถืกโลดแหม เวลามาถ่าย
อยากยิ้มเปื่อยๆ ได้เพิ่นบ่อันได้ยิ้ม
ฮักยิ้ม
ยิ้ม
โอ้ เอาให้ FC มั่นใจหน่อย บอกเพิ่นเด้อเจ้ามื้อแลงนี่ จะบอกเพิ่นเลยมื้อแลงนี่ เวลา FC มาเบิ่งหลายนะ ให้เพิ่นถืกเลยนี่ มันจะได้เฮ็ดบุญนำ
ไปฮอดเขาก็บอก
ฮะ
จำเขาไว้กิน งวดวันที่ 1 เด้อย่าเอ้ย เอาคักๆ เด้อข่อยว่า
เจ้าบอกลาวว่าอย่าเอางวดหน้า เอางวดนี้ บ่เอาเด้งวดหน้า เอางวดนี้ เอางวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ย้ำตัวเลขนะคะ 643 แล้วก็ 50 นะคะ เป็นตัวเลขของแม่ยงค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ